การเลือกของสวรอบนี้เสมือนธุรกิจขายตรง
ทำแบบนั้นเลยมีชั้น gold platinum เลยขึ้นมานี่เลยนะ
ใช่
มงกุฎขึ้นไปแล้วก็แต่ละพอจัดปั๊บมีกลุ่มก้อนแต่ละทีมมีหัวหน้าทีมก็เหมือนกับขายตรงไงหัวหน้าทีมดูแลลูกทีม
มีหัวหน้าทีม ใช่ หัวหน้าหน่วยเนี้ยมีหน้าที่ในการไปหาลูกข่าย
ครับ ลูกขาย
ได้ในอำเภอละ800คนได้คนละเบื้องต้น 25,000 บาท
ผลตอบแทนเท่าไหร่
มีอีกพอปุ๊บคนนี้จัดตั้งเสร็จถ้าผ่าน คนผ่านที่800 คนในแต่ละอำเภอนะถ้าตามประสงค์เช่น 100% คุณรับไปเลยคนละ 50,000 บาท
คนเข้าระดับมาเข้าระดับไหนจังหวัด
ก็เข้าจังหวัด
จังหวัด
set up เหมือนเดิมมีหัวหน้าทีมหน่วยมังกรเพชร
อันนี้เอาขั้นนี้ละมังกรเพชร
มังกรเพชร1คนคอยจัดการดูแลทั้งหมดระดับอำเภอ
ใช่ไหม
คนที่เป็นเข้าจากอำเภอเข้าไปสู่จังหวัดต้องไปโหวตคนที่ประสงค์ตามที่มีโพยไว้
มีโพยไว้
ได้ปุ๊บเมื่อไหร่นะ
ครับ
คนเหล่านั้นรับไปเลย
เท่าไหร่
75,000 บาทส่วน ไอ้หัวหน้าทีม
หัวหน้าสิ
รับไปเลยในระดับจังหวัด 100,000 บาท
เข้าระดับประเทศแล้วครับ
คราวนี้พอเข้าระดับประเทศ
เข้าประเทศ เป็นไงครับ
จัดกันเสร็จสรรพเลยครับคราวนี้มีหัวหน้าทีมทั้งหมดเป็นลายภาคครับ
เอาเป็นไรภาคแล้ว
ลายภาคครับทั้งหมด5ภาคครับคนที่ผ่านทุกคนพี่วีอันนี้คนที่เลือกนะได้ตามนั้น
ใช่
คนที่ผ่านทุกคนจบเสร็จศึกเสร็จสรรพ มงกุฎเพชรเติมอีก 150,000 มงกุฎเพชรเอาไปเลย
หมดเป็นนะเติมอีก
150,000ลูกช่วงรับกันคนละแสนอย่าเพิ่งเบื่อเรื่องสวที่ เลือกตั้งกันมา
มาดูเบื้องหลังแรกก่อนเบื้องหลังแรก ชัดเจนว่าสวที่ได้มาทั้ง200ที่นั่งกับสำรองที่เหลือ99เนี่ย เป็นสายสีน้ำเงินเนี่ย140ไม่ขาดเกินบวกลบไม่เกิน5อยู่ประมาณนี้ 70% ของสภาและความสำเร็จของเขาต้องยอมรับนะต้องนับถือในการจัดระบบนะเขาเตรียมพร้อมมาก่อนเลือกสวเนี่ย
ใครนับถือใครนับถือ
ไม่นับถือในแง่ของการผลลัพธ์
อ๋อ
6 เดือน 6 เดือน มีการเซตมีการวางคนนะ
อืม
เอาเจ้าหน้าที่กกต.ไปบรีฟกติกากฎเกณฑ์ต่างๆแต่เจ้าหน้าที่กกต.เนี่ยไม่ใช่ไปเฉพาะสายสีน้ำเงินเนี่ยไปทุกสายครับเขาให้ความรู้
อืม ไปทุกสายไปทุกสาย
6 เดือนเสร็จมาวาง
อืม
ที่น่าสำเร็จที่ผลของความสำเร็จมาจากว่า มีการวาง voter กับคนที่จะเป็นสวเนี่ยชัดเจน
เบื้องหลังแรกของการจับ กันมาเพื่อเป็นสว
ครับ
มีกระบวนการทำงานโดยมืออาชีพที่เป็นนักเลือกตั้ง
มืออาชีพนะ
มืออาชีพ ทำการเลือกของสวรอบนี้เสมือน ธุรกิจขายตรง
ทำแบบนั้นเลยมีชั้น gold platinum เลยขึ้นมานี่เลยนะ
ใช่
มงกุฎขึ้นไป แล้วก็แต่ละพอจัดปั๊บมีกลุ่มก้อนแต่ละทีมมีหัวหน้าทีม
มีหัวหน้าทีม
ก็เหมือนกับขายตรงไง
ใช่
หัวหน้าทีมดูแลลูกทีม
หนึ่ง มีแกนนำ1คนคอยควบคุมกำกับดูแลระดับการเลือกตั้งในระดับอำเภอ
ครับ เป็นเหมือนกำลังขายตรงเลย
เห็นไหมสองหัวหน้าหน่วยเนี่ยมีหน้าที่ในการไปหาลูกข่าย
ครับ ลูกขาย
ได้ในอำเภอ อำเภอละ800คน
อำเภอละ800คนมาเป็น voter ด้วย แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีแล้วมีรายได้
มีรายได้คนละไอ้คนที่เข้ามา800คน
ขั้นแรกก่อนมันค่าสมัคร 2,500 ก่อนนะ
ได้คนละเบื้องต้น 25,000 บาท
25,000 บาทเนี่ยค่าสมัครจ่ายค่าสมัครไป 2,500 ที่เหลือได้เขาได้ลูกขายเลย
2,500 เขาจ่ายให้
เอา
แถมไปอีกบวก 2,500
แถมอีกเหรอ 20,000 นั่นแหละเมื่อกี้ได้
25,000 บาท
25,000 บาทได้กระเป๋าเลย 2,500 จ่ายค่าสมัครให้อีก
ใช่
โอ้โหนี่
นี่
อันนั้นขั้นแร
เอา
กหาลูกขายได้ พอเข้าจังหวัดจะ
มี
ได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่
อีกพอปุ๊บคนนี้จัดตั้งเสร็จถ้าผ่าน คนผ่านที่800 คนในแต่ละอำเภอนะ800 คนเนี่ยเมื่อโหวตตาม ที่ประสงค์
ครับ
มีการ mark กันว่าใครนายกนายขนายคอ ว่าได้
ครับ
ถ้าโหวตผ่านคนที่ตกคนที่ไปโหวตแล้วก็
คนโหวตเสร็จแล้วตก
ได้ตามประสงค์ ถ้าตามประสงค์เช่น 100% คุณรับไปเลยคนละ 50,000 บาท
เมื่อกี้รอบแรก 25,000 อันนี้ 50,000 75,000 ตกรอบ
ใช่ ใช่ ตกรอบรับไปเลย 75,000 บาท
ตกรอบ 75,000 บาท
ใช่อ้าวหัวหน้าทีมขายตรงรับ on top ไปเลย 100,000 บาท
หัวหน้านะ
หัวหน้า
ไม่แปลกที่
นี่อำเภอ
เขาบอกมีหัวหน้า <laughs> เข้าตามห้องน้ำตอน
ใช่
วันโหวตอ้าวแต่แล้ว
ใช่
75,000 แล้วคนเข้าระดับ 75,000 เข้าระดับไหนจังหวัด
พอเข้าจังหวั
จังหวัด
ด set up เหมือนเดิมมีหัวหน้าทีมหน่วยมังกรเพชร
อันนี้เอาขั้นนี้แหละมังกรเพชร
มังกรเพชร1คนคอยจัดการดูแลทั้งหมดระดับอำเภอ
ใช่ไหม
คนที่เป็นเข้าจากอำเภอเข้าไปสู่จังหวัด ต้องไปโหวตคนที่ประสงค์ตามที่มีโพยไว้
มีโพยไว้
ได้ปุ๊บเมื่อไหร่ นะ
ครับ
คนเหล่านั้นรับไปเลย
เท่าไหร่
75,000 บาท
เท่าตัวเหรอเท่าเดิมเนี่ยตอนแรกเนี่ยเข้ามาจากอำเภอมาจังหวัดเนี่ย 75,000 แล้วนะวันสมัครปั๊บได้ 25,000 นะแล้วก็
ใช่
50,000
พอเข้าจังหวัดโหวต
บัดนี้ 75,000แล้วได้ 75,000
ได้ 75,000
150,000 แล้ว
คุณได้ 150,000 แล้ว
เอา 150,000 เข้าระดับประเทศพอถึงเข้ารอบประเทศ 150,000
เดี๋ ยว ส่วน ไอหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีม
รับไปเลยในระดับจังหวัด 100,000 บาท
หัวหน้าทีมได้200,000ละ
คนละคนกันนะอำเภอ1คน
คน ไอ้นี้
จังหวัด1 คน
คนที่เข้าเนี่ยหนึ่งคนได้150,000มาถึงรอบจังหวัดผ่านจังหวัดรอบจังหวัดได้150,000หัวหน้าทีมได้สะสม200,000แล้ว
ใช่
เข้าระดับประเทศแล้วครับ
คราวนี้พอเข้าระดับประเทศ
เข้าประเทศ เป็นยังไงครับ
จัดกันเสร็จสับเลยครับคราวนี้มีหัวหน้าทีมทั้งหมดเป็นลายภาคครับ
เอาเป็นไรภาคแล้ว
ลายภาคครับ ทั้งหมด5ภาคครับคอย control ทั้งหมดใน5ภาคมีลูกช่วง5ภาคนี้เขาเรียกมงกุฎเพชร
มงกุฎเพชร อ๋อมีคนมงกุฎเพชรคุม5ภาคอีกคนหนึ่ง
ใช่
เพื่อนพี่โอรู้จักไหม
คอยประสานทุกอย่างแล้วนำมาซึ่งการโหวตมันจึงได้มาประหลาดประหลาดอุดรธานีไม่ได้สักคนหนึ่ง
หลายจังหวัด
บุรีรัมย์14 คนกทมประชากร 450,000 คนที่มีสิทธิ์ ได้มา9คน
เมื่อกี้ได้มา150,000แล้ว ดับประเทศปั๊บก็ได้เท่าไหร่เมื่อกี้
ตามเป้าหมายแทบจะ 100% ได้คนหนึ่งคนนะ
ต้องจ่ายเท่าไหร่ไม่ต้องจ่ายเท่าไหร่ คนละ
คนโหวตทั้งหมด
คน voter
ได้ 80,000 บาท
ระดับประเทศนี่เหรอ
ครับ
80,000เมื่อกี้ก็150,000ก็203,000
ใช่เห็นไหมล่ะ
203,000เหรอต่อคนนะนี่เฉพาะพูดถึง voter นะครับ
ใช่
คน voter ที่เขาแบ่ง voter กับคนที่อยากวางให้เป็นสวกับวางให้เป็น voter นะอันนี้ไม่พูดแต่คนเป็นสวที่เป็นสวเนี่ยกว่าจะผ่านไปเท่าไหร่อันนี้เฉพาะ voter นะ
คนที่ผ่านทุกคนพี่วีอันนี้คนที่เลือกนะได้ตามนั้น
ใช่
คนที่ผ่านทุกคนจบเสร็จศึก เสร็จสับ มงกุฎเพชรเติมอีก 150,000
มงกุฎเพชรนะเติมอีก
มงกุฎเพชรเอาไปเลย 150,000 ลูกช่วงรับกันคนละแสน
อันนี้เฉพาะแบบผลตอบแทนนะนอกจากนั้นในแง่ของการเตรียมพร้อมบอกอะไรเมื่อกี้อบเตรียมตัวมา6 เดือนใช้ AI วิศวกรรมทางด้านคณิตศาสตร์มาคำนวณว่าต้องวางยังไงขั้นตอนยังไงโหวตยังไงวางโพยยังไงเราจะเห็นโพยเป็นชุดไง11 2 2มันจะเป็นชุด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 
จุด
อันนี้คือใช้หลักของคณิตศาสตร์ในการผลสัมฤทธิ์นะในการวาง อันที่สองก่อนวันเลือกอะ ไปเก็บตัวเหมือนกับฟุตบอลทีมชาตินะ เขาทำเหมือนฟุตบอล ก็ทำเหมือนฟุตบอลทีมชาติซึ่งไม่ใช่กลุ่มเดียวไม่ใช่สีเดียวนะ สายอื่นเขาทำสายสีส้มสายสีแดงแต่สายสีน้ำเงินเขาทำสำลิดผลมากกว่า
สายสีน้ำเงินมีการทำอย่างมืออาชีพ
จัดที่ไหนมา เอาสายสีน้ำเงินไปเก็บตัวที่ไหน
นั่นอยู่ที่หนึ่งคือโนโวเทล
โนโวเทลเพชรบุรี
เพชรบุรี
ราชบุรีมีไหม
มีอยุธยา
อยุธยา
มีเขาใหญ่
มวกเหล็ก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 รู้ด้วยรีสอร์ทไกล
เห็นไหม
มวกเหล็ก
คุณจะบอกกันนะ
เพื่อน
เดี๋ยวกกต.เขารู้
ไม่ได้เพื่อนผม แล้วก็นี่เขาจัดแล้วแต่ทุกที่นะซึ่งตอนนั้นกกต.เขาบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบดู30โรงแรมไงจำได้ไหม
ใช่
ว่าที่ไปชุมนุมแบบเข้าข่ายผิดไหมแต่ผมว่าตัวนี้เอาผิดเขายากเพราะหลังจากที่ศาลปกครองให้แก้เนี่ยการแนะนำตัวถือว่าแนะนำตัว
รู้ นี่ เอางี้พี่วีผมเช็คหมดแล้วหลังจากคุณแสวงประกาศบอกว่าจะเช็คที่โรงแรมผมสอบถามเจ้าของโรงแรมเพื่อนผมเองครับ
โรงแรมไหนเนี่ย
เป็นโรงแรมที่พักสำหรับการเก็บตัว ว่าที่สว นะเก็บตัวปรากฏว่า ไม่มีคนหนึ่งคนใด ที่เป็น เขาเรียกเป็นเจ้าเลย ทุกคนจ่ายในนามส่วนตัวหมด
โอ้เก่งนะ เพราะถ้ามีหลักฐานว่ามีคนใดคนหนึ่งนะ
โอ้โห
ชำระค่าโรงแรมคนเดียวเนี่ยนะไอ้นี่ก็ขายเป็นหลักฐานได้นะแต่ถ้าจ่ายค่าห้องพักเป็นส่วนตัวนี่โอ้โหนี่ละเอียดนะ
ใช่ ละเอียดยิบผมถามแล้ว
แล้วมันจะต่างอะไรสมมตินะแต่ที่จะจ่ายส่วนตัวพี่โอก็ให้ผมมา2ค่าที่ค่าห้อง 2,500 2,000 คนที่ 2,500 2,000 คุณไปจ่ายเอง
จ่ายเอง
ลงบัญชีเซ็น
จ่ายเองหมดเลย
อันนี้เก่งนะและมาถึงวันที่โหวตระดับประเทศเนี่ยก็ยังมีการควบคุมอีกตอนหลังก็บอกว่าฝั่งสีแดงเนี่ย เห็นแล้วว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเริ่มใช้โพย
ใช่
ก็ไปบล็อก โพยก็เขียนที่ไหนรู้ไหม ไม่ใช่ทีมชาติอังกฤษนะฮะนายประตูทีมชาติอังกฤษนะจะเขียนโพยไว้ที่
อ่า
ไอ้น้ำใช่ไหม
อ่า
กระป๋องน้ำใช่ไหมว่าคนนี้ส่วนใหญ่ยิงทางซ้ายยิงลูกโทษทางซ้ายทางขวาเห็นยัง
อืม อืม
ที่นายประตูเขาถือ
อืม
แต่โพยของสวเนี่ยชุดนี้นะ
อืม
ฉลาดมาก ไปไว้ที่เขาเรียกว่าเอกสารแนะนำตัวสว3อะไรที่เอกสารสวนะ
อืม ใช่ สอสอสอเสือวอแล้วก็จุดแล้วก็ถาม
3เพราะถือเอกสารนี้สามารถถือเข้าได้
ใช่
มือถือนี่เขาเก็บหมดครับ
อืม
ไม่ได้ครับเพราะกลัวว่าจะมีการหัวกัน
นี่
สวไอ้กกตนี่เขาเก่งนะให้เก็บมือถือนะแต่ไม่เก็บเอกสาร
เอาเอกสาร
แนะนำตัว
แนะนำตัว
เอกสารแนะนำตัวสำคัญเพราะฉะนั้นโพยเขาจะจดที่เอกสารแนะนำตัวครับท่าน
ใช่
เขาเขียนดิจะเอาเลขอะไรต่อไปรอบนี้เอาเลขอะไรชุดเลขชุดเลขชุดก็เรียกเลขชุด
มันถึงออกมาเป็นเลขชุด
แต่ว่าสายสีแดงรู้ว่าพวกคุณเนี่ยจดไว้ในเลขชุดเลขชุดเนี่ย
อืม อืม
ในเอกสารแนะนำตัวเลยไปร้องตอนหลังเขาห้ามเอาเอกสารนี้ปั๊บแต่มันมีวิธีไปเจอกันที่ห้องน้ำครับ <laughs> และมีมงกุฎเพชรเมื่อกี้มงกุฎเพชรกำกับใหม่ว่าต้องชุดไหนไปแก้ลำทัน
มงกุฎเพชร ใช่ ใช่สายสีแดงใช้คนผิดประเภทไม่รู้จัก put the right man to the right job
เอาง่ายๆนะ แค่ อดีตนายกสมชายเนี่ยยังต้องล่วงเลยจะล่วงเพราะส่วนตัวเรื่องอะไรมันสะท้อนว่าสายสีแดงเนี่ยนะสายสีแดงเนี่ยความเตรียมพร้อมหรือว่าขบวนการเนี่ยพลาดเยอะ
เขาสายสีแดงไปใช้คนที่ไม่ใช่นักเลือกตั้งไม่เคยเรียนรู้ระบบการเลือกตั้ง
ใช่ไหม
นายสอกับนายพอน่ะไม่รู้เรื่องการเลือกตั้ง
นายสอนายพอใครวะนายสอใครวะ
นายสอคือคนใกล้ชิดแล้วก็ก่อนหน้านี้น่ะดูแลเรื่องเงินเรื่องทอง
เหรอ
นายพอเป็นผู้ทรงอิทธิพลอยู่
เหรอ
แต่พูดง่ายคือเคยเป็นสสครั้งเดียว
เหรอโอ้ไม่ได้ที่เทียบกับไอ้สายสมุนนี้เขา
โอ้โห
เชี่ยวชาญมากนะ
เชี่ยวชาญ
ไอ้นี่คือความสำเร็จและเบื้องหน้าเบื้องหลังของการได้มาซึ่งสว200และสำรองอีก99ซึ่งกกต.ได้รับรองไปแล้วเมื่อวันที่10 กรกฎาคมแต่ว่าเกมนี้ยังไม่จบนะฮะโอกาสที่จะถูกฟ้องหรือล้มกระดานหรือถูกสอยรายตัวมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ รายตัวตอนนี้มันตั้งกี่คน90อ่ะ80 90 คนอ่ะ
90
ที่อาจจะถูกสอย
สุ่มเสี่ยงครับ
สุ่มเสี่ยงไง
ที่ผมเห็นรายชื่อนะ
เพราะ
ผมเห็นโพย
อ๋อนี่ มีโพยด้วยเหรอ
โพย